ก็คือว่า ก็มีความคิดเห็นว่าการที่สมัยโบราณหรือว่าสมัยยุคนี้เนี่ยการที่เราเข้าวัดทำบุญใช่ไหมคะคือมันมี ถาวรวัตถุมากและต้องใช้อะไรอะปัจจัยในการทำบุญมากกว่าการที่ว่าจะเผยแพร่ พระ ศีลพระศาสนาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คนได้ปฏิบัติสามารถนำไปปฏิบัติที่บ้านได้อยู่กันอย่างมีความสงบสุขได้แต่แต่ดูแล้วมีแต่ว่าต้องต้องบริจาคด้วยเงินเท่านั้นถึงจะได้ขึ้นสวรรค์กี่ชั้นกี่อะไรอย่างนี้มันซึ่งมันไม่ถูกอะค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างอีกเรื่องคือการที่ว่า เงินที่ได้รับบริจาคมาแล้วเหมือนเหมือนเหมือนคราวที่มีการตัดสินใช่ไหมฮะว่ามีการว่าปาราชิกแล้ว แต่พอมามามีการตัดสินว่าไอ้อย่างเงี้ยคือคืนไปแล้วก็บริสุทธิ์มันมันผิดน่ะคือไปขโมยเหมือนคนเราขโมยของเขามาแล้วเราไปคืนเขาบอกบริสุทธิ์หายกันไม่ได้เจตนาอย่างนี้มันก็ผิดแล้วค่ะ ค่ะคือเราก็ไม่เห็นด้วยตรงนี้ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งมวลชนส่วนใหญ่นะคะที่ได้เดินทางมาในวันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความคิดเห็นที่ตรงกันในเรื่องของอาบัติปาราชิก ของเจ้าอาวาสวัดธรรมกายซึ่ง เท่าที่ดูแล้วนะคะจำนวนมวลชนที่เห็นอยู่นี้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งที่มีความคิดเห็นในเรื่องของว่าธรรมชโย คืออาบัติปาราชิกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว บริเวณด้านในก็ยังคงเป็นการพูดคุยกันกับทางพระพุทธอิสระและตัวแทนของวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะซึ่งก็ยังคงมีการพูดคุยกันและก็ยังไม่ให้ทางสื่อมวลชนและ บรรดาประชาชนเข้าไปพื้นที่ด้านในซึ่งบริเวณพื้นที่ด้านนอกประชาชนก็ยังคงนั่งเฝ้ารอการสนทนาในครั้งนี้นะคะซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนแต่คาดว่าประชาชนที่มารอในวันนี้จะอยู่รอจนถึง เวลาที่พระพุทธอิสระจะเดินทางกลับ ซึ่งก็คาดว่ามวลชนนอกจากที่นี่แล้วก็ยังมีมหาประชาชนอีกจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ทาง คณะกรรมการเถรสมาคมได้บอกออกมานะคะว่าพระธรรมชโยไม่มีการอาบัติปาราชิก ในส่วนของความปลอดภัยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งทหารและตำรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัยในบริเวณวัดนี้อย่างแน่นหนานะคะซึ่งก็คาดว่าในตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆที่จะทำให้ก่อความวุ่นวาย ที่ไม่สงบเกิดขึ้นที่บริเวณนี้ณตอนนี้นะคะ
ฉันไม่รู้หรอกว่ากฎหมายจะออกมาอย่างไร แต่ผมรู้แต่ว่า สองพัน กว่าปีมาแล้วที่พระธรรมวินัยกำหนดไว้ชัดว่าบุคคลผู้มีเจตนาลักทรัพย์เกินห้าอาสกทำให้เคลื่อนจากฐานต้องอาบัติ แค่เคลื่อนจากฐาน
ตอนนี้ในการถวาย ถวาย ร่วมกันนั้นน่ะเจ้าวาด ไอ้ตรงนี้ก็ตามที่เจ้าวาดต้องรับผิดชอบ เจ้าวาด ตอนนี้ก็มีการตกลงว่าตรงนี้นะไม่ใช่นะตรงนี้มันก็เป็นของวัดสิ เมื่อมีกฎหมายออกมาอย่างนี้หรือมีภารกิจท่านก็ทำตามนั้น ก็ถือว่าท่านก็มีความบริสุทธิ์ใจในการที่จะ
อันนี้ท่านท่านรู้รู้ด้วยตัวเองหรือว่าเพราะสอบถามหรือว่าเพราะท่านเข้าไปอยู่ร่วมในกระบวนการในการมอบคืนถวาย
ดำเนินการให้เป็น
ผมถาม
เพราะไว้เน้นเลย
ผมสังเกตว่าท่านจะพยายามอธิบายความแทนสมภารวัดธรรมชโยเยอะมาก
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ใดๆ
แต่แล้วมันคืออะไร
ไม่ต้องการที่จะไปอะไรยังไง
ทีนี้อยากจะรู้ว่าไอ้เจตนาเนี่ยเราจะไปรู้เขาได้ยังไงว่าเขามีเจตนาหรือไม่มีเจตนาคณะสงฆ์มีพิธี
คือ จะดูเจตนาไม่เจตนา คืนท่านต้องคืน ให้ทำอะไร
มันจะเหมือนไหมกับโจรที่
ทราบว่าหลวงปู่จะมาทำบุญที่วัดปากน้ำ มาถวายสังฆทานพวกเราก็เลยรวมตัวกันมาร่วมกับหลวงปู่ถวายสังฆทานค่ะ
คุณป้าทราบข่าวได้ยังไงคะว่าหลวงปู่จะมาที่นี่
เฟซบุ๊กค่ะลงใน เฟซบุ๊ก แล้วก็ก็ก็อ่านอ่านไลน์กันแล้วก็ส่ง ส่งข้อความกันมาต่อๆเพื่อนฝูงก็ส่งข้อความกันเข้ามาค่ะอ่าอ่าก็เลยทราบตรงนี้ค่ะ
มากันกี่คนนะคะ
อ๋อหลายของป้ามาคนเดียวแต่มาเจอกันที่นี่ทุกคนก็มาจะเจอกันมาพบกันที่นี่ค่ะ อ่ามานัดพบกันที่นี่ทั้งหมดค่ะ
จะอยู่จนจบงานวันนี้เลยไหมคะ
จบก็แล้วแต่ต้องต้องแล้วแต่หลวงปู่ท่านนะว่าท่านจะให้ยังไงต่อแล้วก็ต้องตามท่านค่ะอ่าตามท่านผู้นำค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วป้ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องเจ้าอาวาสของวัดธรรมกายอะคะ
อ๋อในส่วนตัวเหรอฮะก็ที่รู้ๆกันน่ะอย่างที่เขาพูดกันนะฮะก็ต้องเป็นตามนั้นนะฮะเพราะว่าคือบางคนเนี่ยที่เรา เราในในศรัทธาพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนว่ายังไงใช่ไหมฮะถ้าเผื่อผิดจากคำสอนนั้นก็ไม่ใช่แล้วไงฮะเราก็มีความความคิดเห็นส่วนตัวก็คือ
ค่ะ
พระธรรมวินัย ของพระพุทธเจ้าน่ะดีอยู่แล้วแต่คนอื่นมาบิดเบือนในความจริงตรงข้อเนี้ยมันก็ไม่ถูกนะ ใช่ไหมฮะเราก็แต่ไม่ไม่ทำยังไงเราก็เฉยๆก็ปล่อยปล่อยไป ก็ให้ทาง อะไรอ่ะกฎหมายทางโลกเขาจัดการไปเอาเองแล้วกันฮะฮะ
ถ้ามีการเคลื่อนไหวมากกว่านี้นี่ป้าจะไปร่วมด้วยไหมคะ
เคลื่อนไหวเกี่ยวยังไงอะคะเกี่ยวกับอะไรบ้างคะแล้วใครจะเป็นผู้เคลื่อนไหวล่ะคะ
ถ้าทางท่านพระพุทธอิสระค่ะ
อ๋อท่านพุทธอิสระท่านจะเคลื่อนไหวยังไงท่านต้องมีเหตุผลนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปเคลื่อนไหวมันไม่ใช่ค่ะคือท่านน่ะท่านทำอะไรท่านจะต้องมีเหตุผลของท่านค่ะหาเราก็ต้องเชื่อฟังท่านว่าท่านจะเป็นท่านจะทำยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องฟังท่านค่ะเราไม่ได้อยู่ดีๆว่ามีการเคลื่อนไหวในทางแบบไหนอ่ะเราก็ต้องถามคุณว่าในแบบไหนอ่ะเคลื่อนไหวยังไงอ่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ไหมฮะมันต้องดูว่าเคลื่อนไหวแบบไหนอะไรยังไงถ้าเป็นในทางลบเราก็ไม่แต่หลวงปู่ไม่มี เรื่องในทางลบอยู่แล้วไงฮะหลวงปู่ทำอะไรจะต้องเป็นในทางเรื่องทางบวกอยู่แล้วค่ะ อ่า
และนี่ก็เป็นอีกเสียงส่วนหนึ่งนะคะของประชาชนที่มาร่วมให้กำลังใจพระพุทธอิสระในวันนี้นะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเห็นด้วยว่าในการตัดสินว่า อาบัติปาราชิกที่มีการคณะกรรมการของพระเถรสมาคมได้บอกมาว่าไม่มีการอาบัติปาราชิก เป็นที่ประจักษ์ในวันนี้แล้วนะคะว่าเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินดังกล่าว
สอนให้เรามีปัญญาในการจะอะไรเราต้องตามท่านไงเราต้องถาม
แป๊บนึง ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะคะยังคงเป็นบรรยากาศของการนั่งเฝ้ารอการเจรจาของพระพุทธอิสระและตัวแทนของวัด ปากน้ำภาษีเจริญนะคะ
ไม่ไม่ถึงประตูอะไรนะ สวรรค์
เพราะทำทำน้อยก็ได้บุญ ที่เราทำเท่าไหร่ก็
ทำบุญต้องทำกับพระที่เกจิอาจารย์
เมื่อวานนั้นมีคนเล่น
ฟังก็เมื่อวานเลย
อะไร
ไล่ไปไล่
ดีอ่ะ ถามว่าดีไหมถ้าตรงไปตรงมาอย่างอย่างถูกต้องตามหลักไม่มีใครว่า แต่ที่ผ่านมาพวกท่านผมว่าท่านก็น่าจะรู้ผมก็เห็นว่าท่านก็เคยไปวัดธรรมกาย อยู่ ซึ่งท่านก็คงไม่ปฏิเสธผมมีรูปเพราะฉะนั้น ผมไม่แปลกใจหรอกที่พระเดชพระคุณมาคุยกับผมในเหมือนเหมือนเป็นตัวแทนธรรมกายแต่ก็พยายามให้ความรู้ผมก็ได้ความรู้ในระดับหนึ่งว่าวิธีคิดของมหาเถรเนี่ยคือ อิงหลักกฎหมายของบ้านเมือง แล้วจึงจะกำหนดถูกผิดดีชั่วชอบธรรมกับภิกษุในในศาสนานี้ไม่ใช่อิงหลักพระธรรมวินัยถูกต้องไหม
การเมืองการก็มีของซึ่งอาจจะเป็นมากเป็นมาก ถ้าเป็นที่กันวัด ก็มีเจตนา ว่าตายแล้ว ก็ศาสนาดูแลรักษาศาสนา
แจ็คแจ็คเดี๋ยวตั้งกล้องมาตั้งตรงนี้เดี๋ยวเขาจะยืนหลวงปู่จะยืนแถลงบน
บอกไปโดนเลยใช่ไหม ของเราหมดแล้วเนี่ยพี่
จะได้เราค่อยเปลี่ยน
ธรรมกาย นายธรรมชโยว่าไม่เป็นอาบัติปาราชิกในฐานะที่ยักยอกทรัพย์แล้วแล้วคืนทรัพย์เนี่ยถือว่าใช้เป็นบรรทัดฐานในการปกครองคณะสงฆ์ต่อไปใช่หรือไม่ถ้าผู้ใดภิกษุใดจะไปขโมยทรัพย์แล้วเจ้าเจ้าทุกข์รู้ก็เอามาคืนก็ถือว่าไม่ต้องเป็นอาบัติปาราชิกใช่หรือไม่ แม้ก็ถามต่อไปว่าภิกษุผู้โจทย์ภิกษุอื่นด้วยอาบัติปาราชิกจะต้องอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ยพระสังฆราชจะต้องต้องอาบัติสังฆาทิเศษด้วยหรือเปล่าเพราะมหาเถรว่า ธรรมชโยไม่เป็นปลัดอาบัติปาราชิก ตามพระวินัยผู้โจทย์หาเลขโจทย์และโจทย์ผู้อื่น ให้เป็นอาบัติปาราชิกถ้าไม่มีมูลและไม่เป็นความจริงผู้โจทย์จะต้องต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ก็เลยมาถามเหล่านี้กับมหาเถร ซึ่งมหาเถรก็ ก็ตอบแบบว่าที่อ้างว่าลงมติไปก็เพราะว่าลิขิตพระสังฆราชมีคำว่าถ้า ใช้คำว่ามีคำว่าถ้าแสดงว่าไม่แน่นอนก็เลยวินิจฉัยตามนั้นสรุปเมื่อครู่นี้หลวงปู่ก็ถามสุดท้ายว่าถามจริงๆเถอะเคยเรียกธรรมชโยมาสอบมาสอบไหมไม่เคยเลย เดี๋ยวที่ ไม่เคยเรียกธรรมชโยสอบแต่ได้รับงานจากเจ้าคณะตามลำดับชั้นเท่านั้น แล้วก็นำเอามาวินิจฉัย นี่คือการทำงานของมหาเถรสมาคม แต่วันนี้ก็ได้รับได้รับความร่วมมืออย่างดีจาก ท่าน เลขาของ ว่าที่สมเด็จพระสังฆราชหรือรักษาการสมเด็จพระสังฆราชที่มาให้คำตอบทุกคำตอบได้อย่างไม่ปิดบัง แต่สรุปก็คือไม่ได้อะไรเลยเพราะว่า เขาไม่สามารถตอบปัญหาหลวงปู่ได้ มันสองรอบมาแล้วลองไปดู เฟซบุ๊ก ที่หลวงปู่เขียนเมื่อสองวันแล้ววันนี้ที่ผ่านมาว่าในมหาเถรสมาคมเนี่ยมันมีการเมืองระหว่างธรรมยุทธ์กับมหานิกาย และการเมืองธรรมยุทธ์มหานิกายเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อวานเนี่ยธรรมยุทธ์หลายรูปที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมในมหาเถรสมาคม เหมือนเหมือนกับตอนที่คดี ในคำ มหานิกายหลายรูปก็ไม่ได้เข้าร่วมในการที่จะชี้ถูกชี้ผิดเพราะถือว่า จำได้ว่าตอนที่หลวงปู่ไปยื่นหนังสือให้กับวัดบวรเนี่ย พระเถระ ธรรมยุทธ์เคยพูดว่ามายุ่งอะไรกับธรรมยุทธ์แสดงว่าในมหาเถรเนี่ยเอานิกายเป็นใหญ่ไม่ได้เอาธรรมวินัยเป็นใหญ่ เลยใช้วิธีตัดสินพวกมากลากไปรักษาพวกตัวเองเอาไว้นะประมาณนั้นแหละสมควรที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงได้แล้วนะการทำงานของมหาเถรต้องมีมีบุคลากรกลุ่มหนึ่งขึ้นมาทำงานแทนและให้มหาเถรขึ้นไปนั่งแท่นเป็นจวักให้คนกราบไหว้เฉยๆ